นี่ เร็วฮะสุดๆเลย นี่ขนาดเป็นเรือนะ เนี่ยขึ้นง่ายมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ ThaiWorldToy dot com ครับเป็นเว็บไซต์ที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับนะครับเจอกันทุกครั้งเราจะต้องมีสินค้าเด็ดๆนะให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันเป็นเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับสามารถที่จะเล่นในน้ำก็ได้บนบกก็ได้นะครับหรือทุ่งหญ้าสนามหญ้าก็เล่นได้เลยทุกรูปแบบทีเดียวนะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางเว็บของเราได้นำเสนอเพราะว่าตัวนี้มีความแรงมากนะมอเตอร์เขาเนี่ยสองตัวเลยมีอัตรา แรงฉุดที่สูงมากนะสามารถที่จะวิ่งขึ้นในระยะสั้นๆได้จากน้ำได้จากบกได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสินค้าที่น่าเล่นนะฮะเราก็เลยมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมเอาไปเล่นกันนะฮะ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับราคาไม่แพงนะฮะราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับก็ได้ Sky Ship ไปเล่นแล้วสวิตช์เปิดนะฮะด้านนี้นะครับเราก็กดปุ่มนะด้านนี้ฮะ แล้วก็เปิดสวิตช์ คุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวของ elevator ท้ายนะครับเป็นระบบ gyro นะฮะ เวลาเรา ดันขึ้นลงนะเวลาเครื่องบินเสียอาการเนี่ยด้านบนเนี้ย elevator เนี่ยจะ pan ระดับเนี่ยจะรักษาสมดุลอัตโนมัตินะครับ ใต้ท้องเขาจะเป็นแบบลักษณะที่เป็นสกีนะครับลงน้ำได้ขึ้นจากบกก็ได้จากหญ้าก็ได้นะครับตัวนี้มี speed ด้วยกันสองระดับนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะปรับ control ได้นะครับ นี่ฮะ คุณผู้ชมที่อยากมีเร็วๆก็ปรับเป็นระดับระดับสองนะครับสวิตช์อยู่ด้านบนขวามือนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเจ้า Sky Ship นะครับเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบกที่น่าเล่นที่สุดปี สองพันยี่สิบสี่ กัน ไปชมกันเดี๋ยวเราจะมาลองลงน้ำกันดูครับ โอ้ยกำลังเยอะดีนะคุณผู้ชมครับ ว้าวสุดยอดนะสุดยอด เล่นเป็นเรือก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องเล่นเป็นเครื่องบินก็ได้นะเล่นเป็นเรือก็ได้เลย นี่โอ้ยเร็วฮะสุดๆเลย นี่ขนาดเป็นเรือนะแข่ง อ่าเรียกความเร็วเร็วกว่าเรืออีกนะคุณผู้ชมครับถึงแม้จะเป็นเครื่องบินที่เป็นเรือได้นะแต่ว่า ความเร็วเร็วกว่าเรือนะซื้อไปเล่นเป็นเรือก็ได้นะครับคุณผู้ชมโอ้ นี่ฮะ โอ้ยสุดยอดโอ้ยจะขึ้นแล้วคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นดูดีกว่า อ่าไป โอ้ง่ายครับ ไปออกไปเลย เนี่ยขึ้นง่ายมากครับคุณผู้ชมครับ อืม ใช้พื้นที่บินสั้นๆก็ได้นะครับ เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ยน่าเล่นครับคุณผู้ชมครับแหม อุ้ยสวยครับ เทออกไปเลย เนี่ยขึ้นง่ายมากครับคุณผู้ชมครับ อืม ตัวนี้ระยะบินเนี่ยสามสี่ร้อยเมตรสบายนะฮะ นี่ครับเราบินสูงๆดูนะครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะเนี่ยครับไประยะสามสี่ร้อยเมตรสบายนะฮะบินกระนกได้เลยนะครับโอ้ไกลมากครับไกลมากจริงๆฮะ สูงสูงสูงอย่างนี้บินสบายนะคุณผู้ชม เวลาลงครับคุณผู้ชมเขาปล่อยมันลงเฉยๆแล้วคุณผู้ชมมันไม่มันจะไม่ตกนะฮะปล่อยลงเฉยๆมันมีระบบไจโรช่วยนะครับ นี่ฮะ เล่นมันนะเล่นมัน เล่นเป็นเรือก็ได้นะครับ โอ้โหครับคุณผู้ชมครับน่าเล่นจริงๆฮะกับ Sky Ship นะฮะเนี่ยเล่นอย่างนี้สบายๆเลยฮะราคานะครับเพียง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ พร้อมชุดเลยน่าเล่นมากๆครับคุณผู้ชมครับบินง่ายนะบินที่ไหนก็ได้นะฮะและเด็กๆก็เล่นได้นะครับตัวนี้เล่นได้ทุกพื้นที่เลยทีเดียวแต่ลองโยนดูครับ เนี่ยโยนไปนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็โอเคนะฮะการบินที่ดีมากครับคุณผู้ชมครับวิ่งขึ้นจากพื้นหญ้านะครับวิ่งขึ้นจากน้ำใช้ระยะเวลาสั้นๆนะฮะวิ่งเนี่ยน้ำกระจายทีเดียวเสียงนะฮะสถานทีเดียวมือใหม่ก็เล่นได้นะครับจากการควบคุมเนี่ยบินง่ายมากมือใหม่เล่นได้เด็กๆก็เล่นได้นะครับคุณผู้ชมที่อยากได้เครื่องบินบังคับในรูปแบบที่เล่นได้ทุกรูปแบบนะครับต้องตัวนี้เลย Sky Ship อ่าไม่ต้องจำกัดพื้นที่นะครับเล่นได้ตามบางที่อาจจะมีสนามน้อยนะฮะมีอ่ามีพื้นน้ำเยอะก็สามารถเล่นตัวนี้ได้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมรวมส่งให้กับคุณผู้ชมนะมีตัวแบตเตอรี่ชาร์จแล้วก็รีโมทให้ด้วยฮะชาร์จครั้งหนึ่งก็เล่นได้ประมาณสามสิบนาทีนะวันนี้ก็จากกันไปกับ Sky Ship อย่าลืมติดต่อเข้ามาครับตาม ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะพร้อมส่งให้กับคุณผู้ชมได้เล่นกันสนุกๆแบบนี้นะฮะวันนี้จากกันไปก่อนสวัสดีครับ